อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่มองเล มองเลวิลล่า อันนี้ห้องคืนละพันราคานี้ตลอดป่ะฮะ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นค่ะช่วงช่วงนะ
โปรโมชั่นถ้าช่วงไฮเท่าไหร่ครับ
ถ้าช่วงไทยหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
ช่วงไฮหนึ่งพันห้าร้อยยังไงข้างหน้าก็จะเป็นสอง
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยเลย อันนั้นดีไปเยอะเลย โอเคครับ อืม สวยอะ
อันนี้เป็นวิวสวย
สภาพดีมาก มีน้ำอุ่นไหม เฮ้น้ำอุ่นอยู่ไหน อ๋อ เป็นอาบแบบ outdoor ไม่มีน้ำอุ่นนะครับ อ๋อมีน้ำอุ่นทางนี้ด้วย โอเค ไปทำให้จบภายในหนึ่งนาทีนะ นี่ห้องจะประมาณนี้
แต่ส่วนใหญ่อะลูกค้า
โอ้
อาหารเย็น
นี่วิวข้างหน้า อันนี้ห้องเบอร์อะไรเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดใช่ค่ะ
เบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดใกล้ใกล้ให้ใกล้ใกล้หาดสุดเนาะ
ใช่ค่ะ
เบอร์แปดฝั่งตรงข้าม โอเค มีสระน้ำด้วย นี่คือที่นั่งทานอาหารเช้านะฮะ นี่วิวก็จะประมาณนี้ นี่คือเรือคายักนะครับ นี่จุดถ่ายรูป นี่ก็จุดถ่ายรูปครับ แล้วมีเก้าอี้ชายหาดเห็นไหม นี่ก็จุดถ่ายรูป นี่ของทางรีสอร์ทข้างๆนะฮะ ชื่อพบทะเลมั้ง เดี๋ยวผมถามข้อมูลอีกทีเนาะ โอเค
ใช้ยืมใช้ได้หมดเลย
อ่า นี่คือห้องพันห้าช่วงไฮสองพันห้า ราคาขึ้นประมาณนี้ โอ้ สวย นี่วิว นี่คือช่วงโลนะฮะ มันก็ หาดก็จะสีตามนั้น ช่วงหน้าฝนเนาะ โอ้โห
มาจากกรุงเทพค่ะ
นี่ครับ ประมาณนี้ ชับชับ นี่ ว้าว ห้องน้ำอุ่นเนาะ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูมื้อเช้ากันนะครับ อ่า วันนี้ก็จะเป็น ต้มเลือดหมูนะครับ นี่ให้ใส่เครื่องนะ มีไข่ลวกด้วย ข้าว น้ำเย็นนี่ นี่คือช่วงโรนะครับ ตามจำนวนคนเนาะนี่ ก็มีของ ประมาณนี้ ส่วนวิวที่นั่งกิน ก็จะประมาณนี้ไป อืมโอเคครับ อ่า แต่ถ้าเป็นช่วงไฮก็จะมีกับข้าวสองอย่างสามอย่างก็ตามจำนวนคนนะฮะ ถ้าคนมาเยอะก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นที่ที่มื้อเช้าโอเคครับ บ๊ายบายครับ อ่า แล้วนี่คือหน้าตาต้มเลือดหมู จะบอกว่าอร่อยนะครับ <laughs> ออกไปทางอร่อยเลย ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไงก็ เป็นที่พักที่ดีมากๆของหาดสนณตราด อ่า สวัสดีครับ ผมก็อยากเป็นคลิปจบเนาะ อยากจะมาวิจารณ์เรื่องมองเลวิลล่า มองเลวิลล่า ผมก็จะพูดเลยแล้วกันว่า เป็นที่พักที่ผมโคตรดีใจเลยที่ได้เจอที่นี่เนาะ ก็หนึ่งนะ พนักงานพูดจาดีมาก แล้วก็สองห้องโคตรสวย ขนาดอ่ะสามเหรอ ผมว่า มันการบริการมันดีอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะบุฟเฟ่ต์เป็นสุดท้ายเขาเป็นข้าวต้มต้มเลือดหมูนะครับ แต่ว่าคือดีงามมากครับ คือแบบกินได้ไม่อั้นอะ ทั้งนั้นที่มันเป็นช่วงโลเนาะแล้วก็ ตัวหาดเนี่ย ผมว่าอ่ะในคลิปมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะ แต่ผมมั่นใจเลย ว่าช่วงไฮจะสวยมากอยู่ อืมเพราะผมเห็นจากรูปเนาะรูปคนที่เขาได้มาช่วงไฮอะใน Google อะ ผมก็อยากจะแนะนำให้มาพักกันละกัน ก็อยากจะพูดเท่านี้แหละว่าเป็นที่พักที่ดีคุ้มค่าการลงทุนครับผม ห้องเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะ ผมว่าไม่หนีกันเลย ดีมาก ประมาณนี้ บ๊ายบายครับ อ๋อจะบอกอีกอย่างครับ ลืมบอกเมื่อกี้ที่พักนี้มีสระน้ำนะครับ แต่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเล่นเนาะผมไม่ได้ถ่ายมาในคลิปยังไงก็หาข้อมูลดูใน Google ดูทีนะ ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นส่วนเพิ่มเติมนะ